และนี่คือโลกของ Minecraft ที่เราต้องเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันจนถึงหนึ่งร้อยวันนั่นแหละครับ นี่ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกของ Minecraft ที่ผมไม่เคยได้มามาก่อนผมจะเอาชีวิตรอดในนี้ถึงหนึ่งร้อยวันหรือเปล่า ไปดูกันเลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Minecraft อยู่ผมพี่มิโนะนะครับผมวันนี้ก็จะพามาเล่น
ตอนนี้
Minecraft เราดูว่าเราจะถึงหนึ่งร้อยวันหรือเปล่า
นี่ผมจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน
เราจะเอาชีวิตรอดถึงหนึ่งร้อยวันนะครับผม
เราจะ มาหรือเปล่า
ไปดูกันเลยครับ
รับชมกันได้เลยอย่างแรกเราต้องตัดไม้
และพอผมได้เกิดมาผมก็ต้องไปตามไม้
มาที่ไหนก็ได้
ต้องทลายป่าเหมือนเช่นเคย
เราฆ่าแกะตัวนี้
ผมก็ได้เห็นแกะตัวหนึ่งผมได้ฆ่าไป ฆ่าฆ่าไปฆ่า
นี่ตาย
แกะตัวนั้นก็ตายไปแล้วก็ได้เนื้อก็แกะมานะ ได้เนื้อมาหนึ่งอันหนึ่งชิ้นแล้วก็กัดไอ้เลยสองชิ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราตัดไม้
แล้วก็ได้ไอ้
เดี๋ยวแกะแล้วตัวนี้ตัดไม้ก่อน
เรียกว่า คนของมันหนึ่งอันนะ จากนั้นผมก็ทำการตัดไม้เลย ผมก็ตัดไม้ไประยะหนึ่งเนาะ จากนั้นผมก็ต้องมีโต๊ะคราฟแล้วก็คราฟโต๊ะคราฟมา กลายไปนะ จะใช้ไม้ประมาณสองอันหรือเปล่าหรือสี่อันนั่นแหละ
เราต้องครับ
ขับไปแล้วก็
ต้องคัดแล้วก็ครับขวานนะ
วางลงไปแล้วเราต้องคราฟความเพราะเราต้องไปตัดไม้อีก
นี่ให้มันขึ้น
หาตัดไม้แล้วก็หาถ้ำอะไรอย่างนี้หาที่อาศัยอยู่อย่างนี้นะครับ
เอ้าครับขวานยังไม่ได้ ครับขวานมาแล้ว
แล้วจากนั้นผมก็ฝ่าหาขอไประยะหนึ่ง ฝ่าหาขอไปเรื่อยๆตีแกะบ้าฆ่าแกะบ้าได้คนแกะมาบ้า ตีไม่บ้าตำรวจ ตีแกะแล้วก็ตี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 แล้วก็ตี หาขอไปเรื่อยๆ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  ขอไปเล่นเอาเก็บดอกไม้บ้างเพราะว่าจะเอาไปย้อมสีเนื้อนี้ก็จะมืดแล้ว เราเลยไปหาที่นอนบ้างนะตีฆ่าบัวไปบ้างเนี่ยครับ คือไปนอนบนภูเขานะตอนนั้นเราก็ตั้งแคมป์ไว้ตรงนั้น เราก็ต้องนอนแล้วเราก็ นี่เพื่อจะหนึ่งวันเลยนะ ได้ตัวครับแล้วก็เก็บไปแล้วเราก็ทำทุกให้ เราไปขุดไม้ เราก็ไปขุดไม้แล้วก็ขุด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 ไม้ขุดไม้ขุดไม้ไปเรื่อยๆ ขุดไม้ไปเรื่อยๆขุดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขุดขุดขุดไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ขุดขุดไปขุดไปเรื่อยๆ ขุดขุดแล้วก็ขุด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  บอกเลยว่าได้ไม้มาเยอะพอสมควรอยู่นะ จากนั้นก็ไปหาที่ ที่ว่าจะสร้างบ้านแถวนี้แต่ มันไม่เหมาะมันดูยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าไม้ไม่พอด้วยเราก็เลย ได้เข้าไปอยู่ในถ้ำนะก็ขุดขุดหินไปต่อ ทำพีเอ็นหินแล้วพีเอฟาร์มแล้วก็แบบ ขุดหินไปขุดขุดหินไปแล้วก็วาดเตียงนอนหรือเปล่า ดูนะเราก็จะทำไปหลายๆอย่างตาคอขุดหินไปขุดขุดขุด ขุดไปเรื่อยๆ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  ขุดหินไปบ้าทำอะไรไปบ้านู่นนี่นู่นนี่บ้า แล้วมันก็คราฟของไปนะ อันนี้น่าจะเป็นเผาไอ้ถ่านนะเราเราเราต้องเอาถ่านมันทำเป็นคนไฟนี้ ก็เลยเผาไม้ทำทำได้ แล้วก็คราฟเป็นคน ไม้เลย ได้คราฟอันนี้มาโดยเราก็วางไว้ตัวนี้ เราไม่รู้จะวางตัวไหนดีเราก็เลยไป เข้าไปในถ้ำแล้วก็สำรวจ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่าย เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อาจจะมีแหละแต่ว่าเราไม่รู้จะลงตัวไหนบ้าง